หาจังหวะยิงไปล่วงหนึ่งวันนี้ล่วงสอง เหลือตัวเดียววันสัตว์วันคิวเลยคิวเอาดิ
แพ้ใครไอ้ฝั่งนู้นเหรอ
เออ
ก็เล่นกากไง
อะไรเล่นไม่ออกกับวันเนี้ย
โอ้ skill มัน <coughs> เอา skill ไอ้ที่มันเพิ่มไอ้บอกว่าเพิ่มเลือดอะเอา skill ตอนนั้นออกอะมันจะได้แพ้ เออมันจะได้ไม่ bug มันชอบ bug skill นั้น แล้วไอ้ก้อนไม่ได้อยู่ใน clan เราแล้วมันจะไปชน clan กันทำไม
นะพี่
ฮะ
เขามาท้าผมใน TikTok
โอ้กล้องจับใครเนี่ยใครได้ kill เนี่ยกล้องกูจะจับใครดีเนี่ย
จับมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> เอาแล้วนะครับจังหวะนี้เอายังไง ลงมาแก้
เออลองพากให้หน่อยลองพากเลย พากเสียงให้หน่อย
เอายังไง จากใครยิงใครไม่รู้ตอนนี้
<laughs> 1-4เชดเชด1-4อุ้ย
ใคร4-4นะครับจังหวะนี้เอาแล้วนะครับดิวทำไมไปนอนยิงครับดิว เอาแล้วไปโดนไปยังไงโดนพันไอวอลกับศัตรูนะครับจังหวะนี้
แล้ว
จะล่วงวงหรือเปล่า ไปกดยิงไปไม่โดนนะครับโดนล่วงครับโอ้โหเฮ้ยฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องจัด
เช็ดโล
เราไงมันจะเปิดไอ้บอลมาแล้วพากันยิงเปล่าแล้วพากันเดิน จะพากได้ไหมนี่
แล้วทำไมต้องเอาดีเซิร์ตมาเล่นด้วยวะ แม่ง
เขาแบบ
<coughs> ดีเซิร์ตมันยิงหลอยหลังกันได้
เดือด
โอ้ยนี่ไงเจอไอ้ดิวเข้าไป
มาแล้ว
เฮ้ยมีซ้ำศพด้วยใจเย็นใจเย็น
โลก ไฟมันคัดข้องไงไฟดูดหัวมันคัดข้องนิดหนึ่ง
ใช้ไฟดูดหัวเลยเหรอ
ต้องไปหาใหม่แล้วตัวเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว มันเก่า
เฮ้ยเล่นแบบนั้นไม่แบนเหรอวะ
มันไม่แบน ของแก เอาแล้วจังหวะนี้จับดิวเปิดไปแล้วล่วงหนึ่งนะครับ ตัวตึงมันแคน 93เอาจังหวะนี้ดิวโดนเปิดมา
เชดโตโดนสวน
โดนเปิดด้วย แก้ไขอะไร
เอ้าไอ้โดมแอคเพื่อ
ไอ้เหี้ยโดมแม่งตั้งปั่นไอ้เหี้ยนี่ มันโทรหาผมมาตอนผมเล่นน่ะ
โทรหาพี่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย ยังปั่น
เวลามันไม่ได้อยู่ในตี้อ่ะมัน ก็โทรหาพี่เลยเว้ย
ไอ้ตอนผมเล่นมันยังโกอ่ะมันก็เล่นผมก็เล่นอ่ะมันยังกุมโกอ่ะ ครับ จังหวะนี้ เขาหายไปแล้วหนึ่ง
เอา
ทีมเขาไม่จังโหดทีมเราต้องไปฝึกอีกนานแล้วพี่
ไอ้คนเบอร์หนึ่งอะ DM อะไรอะ
ดูดิ
เบอร์หนึ่งของเขา DM ซิงอะ
เขาอะไม่จำ
DM ซิงอะ แล้วก็มี DM ไก่แล้วก็ DM King โอ้โหไม่ได้สะดะอิงแต่โต้ซ้ำศพนั่นไงบอกแล้วอย่าไปซ้ำศพเขา เดี๋ยวก็หัวร้อนกันนะเออ
โอ้ย ลำไม้อะฝั่งตรงข้ามเราฝั่งเราอะพี่เฮ้ย ส่วนมาก ไอ้ดากอนน่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่
เล่นมือไปตลอดเลย
ไอ้จิ๊บอะไอ้จิ๊บมันชอบหัวร้อนไอ้จิ๊บอะเวลาหัวร้อนแล้วมันก็เล่นไม่ออกไง
เออ ไอ้เหี้ยโดมมันไม่หัวร้อนนะมันสนุกจัดอะดิตัวปั่นเพื่อนด้วยส่วนมาก
ไอ้นั่นมันตัวแกล้งไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยยิงได้ไงวะดิว ยิง จำรั้วก็ดาวอีก
<coughs> ดูคลิปนี้รู้แน่ว่ากูพูดอะไร
เปิดมาเปิดเปิดอีกยังไม่โดน ดูเหมือนมีตัวเข้าหลังอยู่ นั่งรอยิงนะจับซองมาปากแดง
เอา
แล้ว อะไรไง จังหวะนี้โดมเก็บไปแล้วหนึ่งนะ
นี่ให้สกอร์เขานำด้วยนะ 2-1แล้ว ไม่ถ้าจะแพ้ก็คือจะแพ้เพราะ ไอ้โดมเลยไอ้โดม โอ้ย
เฮ้ย เปิดไปหนึ่ง ตอนนี้หัวสองเปล่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ แบบไม่ได้เดิน เดินตรงทุกตัว โดน ถ้าผมลงเล่นน่าจะได้อยู่นะ มันไม่มีหมวกไงส่วนมากยิงแล้วมันไม่ชอบตายปืนผมมัน ถ้าไม่
ไอ้โดมมันอ่อนลงเมื่อก่อนมันเล่นตึงมากเลยไอ้โดม
อืม แต่ไม่สนนะครับ
อืม
น้ำใจ นี่ตอนแรกเขาช้ำจบหลังมาแล้วต้องเล่นกันใหม่ ไอ้ดากอนเปิดแล้วหนึ่งนะ เปิดแล้ว เก็บไปแล้วดิวเก็บไปแล้วหนึ่ง
ดูไอ้ดิวมันเก็บ6 kill คนเดียว จะจิบไปแล้วสอง
ไอ้ดิวแล้วผม ดิวมันเตะเล่นยังไงมันไหวอ่ะ
เอาแล้วไอ้จิบไปแล้วสอง
ยาวจังวันนี้สี่ดาวยังไงจะลุกเขาตายเปล่าอย่างนี้ หรือว่าใจที่เป็นเขาเก็บตัวครับ จังหวะนี้ยังไงครับเล่นในดูวิวแย่โดน จับตัวป่วนของเรานะครับเล่นในวิวไล่ยิงหัว เดี๋ยวก็ตายเอาไปทีละตัวแล้วโดมเฮ้ยเปลี่ยนปืนเถอะโดม โดมต้องเก็บมันหรอก โอ้ เยอะ
ไม่ถ้าเล่นไม่ออกแล้วมันชอบเล่นมั่ว เออมันมั่ว
จับปัก เยอะ จังหวะนี้แต่ไม่
ไอ้ดิวตึงจริงไอ้ดิว ฝีมือเหมือนเดิมเลย เห็นเปล่า
ไปที่เรียบร้อยดูไม่ทัน ไอ้วอนจะออกไปเล่นครับ ตอนนี้ ออกมาว่ายังไงปัด โดนยิงกำแพงยิงไม่โดนนะ จังหวะนี้ จับปัก โดน โดน แต่ไม่ตาย มีฝั่งเราดาวสองเรายังไงวะ ทำไมเป็นล้ม วันนี้เลย โอ้ย ไอ้ โดน ฝั่งเขาเก็บไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ยังเหลือดราก้อนนะครับสายบูทใหม่ จังหวะนี้
Kill. Triple kill.
ตอนนี้ตั้ง
ตอนจะพากก็ยืนเออ
ไปก่อน เดียวต่อมาปาดไปนะครับจังหวะนี้ไม่ตายปาดหัวไปไม่โดนปาดเขาไปไม่โดน เหมือนจะ ไม่โดนนะครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่โดนครับ จังหวะนี้ดี จะปาด ไม่ได้แล้ว ไอ้บอลไม่ไหวแล้ว เจอยังไง ครับ อยู่ปาดไปแต่ที่สี่นะครับจังหวะนี้ เรายังไง ม้วนม้วน ม้วนม้วนม้วน ม้วนนะครับ ต่อไปก่อนครับ สาม สาม ดูครับ คนภาคไปดูคนเล่นนี่ดูทรงแล้วไม่ไหว อันนี้ มันโดดออกมาต่อหาจังหวะยิงไปล่วงหนึ่ง วันนี้ล่วงสอง เหลือตัวเดียววันตัดวันคิวเลยคิวเอาดิ เอาดิมายังเหลือ1-1นะครับจังหวะนี้ ดูแล้วจะเป็นไปได้หรือเปล่า ปาดซ้ายมาปาด ไม่โดน ม้วนขวาปาดซ้ายไม่โดนอีก ปาดขวาไม่โดนแต่ออกซ้ายมานิดนึงโดดยิงไม่โดนนะครับปาดซ้าย ปาดซ้ายนะครับจังหวะนี้ปาดขวาแดงไป78นะไม่ตาย มา เอายังไงครับจังหวะนี้ ทางไอวอออกขวาไปก่อนปาดขวาไปโดน หาตัวยิงนะ ทางไอวออัดซ้ายไปก่อนโดดยิงนะไม่โดน ไป ตั้งว่านี้ปาดซ้ายมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ยืนร้อนนิดนึงนะครับผ่านมาจังหวะนี้ ไม่โดนนะครับจังหวะนี้ดิวยังเป็นยังไง เล่นวงกัน ไป ต้องเล่นวงกันแล้ว จังหวะที่ฝากวิ่งออกไม่ออกวิ่งออกไม่ออกนะ โดนเปิดเป็นเรื่องแล้วนะครับ จังหวะจริงนะแต่หาคนยังไม่เห็นตัวแล้วพอเห็นตัวมาโดนเขาเปิด แดงไปนะครับ แดงไปอีกไม่ตาม เกม โดน เปิด2 เม็ดไปแล้วก็โดนยืนแอค ตอนนี้ยังเหลือดราก้อนคนเดียวนะครับ4-1 คือพื้นฐาน ดิวเปิดดาวไปแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามดาวไปแล้วหนึ่ง ออกเกมไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ โดน โดนเปิดไปแล้วดาวหนึ่งนะครับจังหวะนี้จะส่งออกเกมเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ดากอนโดนฝั่งตรงข้ามเปิดนะครับตอนนี้ภาพยังไม่เห็น จังหวะนี้จับดิวยังไม่ได้ยิงใครเลยจังหวะนี้ ฝั่งเขาแบบเล่นไม่ค่อยปกติ จังหวะนี้จะ5-5นะครับจังหวะนี้จับดิวเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ตั้งให้ ทางครับ ตรงข้าม ดันเลยนะแบบจะยืนรออย่างเดียวเลย เฮ้ย ปักเลยเหรอ ดิว ช่วงที่โดนดักแน่นอนนะคือ วันนี้ฝั่งตรงข้ามกระโดดตามนะ ยิงไอ้วอไปก่อน ไม่ให้ขึ้น เล่นแล้วจะตกไปโดนยิงเจ็บไป ลูกฟาดไป เอาเรียบร้อย จังหวะนี้เหลือ3-1นะครับจังหวะ เข้าวง เอาวงก่อนไหม อีกสกอร์เดียวปักเราจะปิดเกมได้หรือเปล่า
รอบสุดท้ายแล้วเอ้าตัวติงกู
ระยะไกลนะครับ
ไม่รอดแล้ว
ลงก็ล่วงไปครับโอ้ย
โอ้ยไม่ตุย
โดนลุม
เหลือใครวะลากอน
เหลือดากอนจังหวะนี้ดากอนโดนลุมไป
ไหววะเนี่ยลากอน
ดากอนเราทำยาจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็เล่นออกแบบ
ไอ้ดูทรงไม่ไหวแล้วไม่น่าไหว
ที่ ครับ
4-1เนาะชนะ 4-1 ได้โอ้โหสุดตึง เก็บสีให้ดูดิ
ได้นี่เดี๋ยวกูจะตัดต่อให้
เอ้ามีซ้ำด้วย แมตตึงไงแมตตึง
แมตช์นี้แมตช์ตึงแมตช์ดุเดือด โจเปิดไปถึงจังหวะนี้เอายังโดนก็ลวงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดนก็ จังหวะนี้ยังเหลือ3-3ได้ยังไง
โอ้โห
จังหวะนี้ก็โดน ครับ
ไม่มีใครเป็นตัวล่อให้ดิว ไม่ไหวหรอกดูทรงแล้ว
ดิว ต้องเอาลวด
ดิวมันแบกคนเดียว
ดิว
นั่นไง
โอ้
โอ้โหแพ้จนได้
เรียบร้อย
เราดูหน้าล็อบบี้นะเป็นยังไง
ลำกันยังยากอ่ะว้าว